ครับวันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับมาประกอบชุดอินเวอร์เตอร์นะครับพร้อมตัว charger ในตัวเลยนะครับ ก็เป็นกล่องสำเร็จรูปตรงนี้นะครับ กล่องไซส์เบอร์2นะครับ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับเป็นระบบ 24 นะครับเขียนผิดตัวนี้นะครับ ผมเปลี่ยนระบบไปแล้วนะครับ ขนาดอยู่ที่ 2,000 วัตต์นะครับ ใช้หม้อแปลง 13 โวลต์ 130 แอมป์นะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ 2,000 วัตต์นะครับ peak เยอะพอสมควร นะครับ peak ประมาณ 3,000-4,000 วัตต์ นะครับ ชั่วขณะนะครับ ก็วันนี้เรามาประกอบกัน นะครับ ก็เตรียมอุปกรณ์ไว้หมดแล้วแหละนะครับ พวกเบรกเกอร์นะครับ AC DC นะครับ ตัวมิเตอร์นะครับที่จะติดนะครับ ผมก็จะมาติดไว้ประมาณนี้นะครับ พวกสวิตช์ต่างๆนะครับ ข้างในผมก็ได้ทำการ mark จุดไว้แล้วนะครับ mark จุดไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเจาะก่อนนะครับ แล้วก็จะมา ต่อสายกันนะครับ ครับก็ประกอบเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ เราได้เจาะนะครับ แล้วก็ลงอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้เลย นะครับ ก็มาอธิบายนิดนึงนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ในระบบตัวนี้เนี่ยนะครับ มี charger อยู่ข้างในหมดแล้วนะครับ พร้อมทั้งอินเวอร์เตอร์นะครับ อินเวอร์เตอร์ 2,000 วัตต์ นะครับ ระบบนี้ใช้เป็นระบบ 24 โวลต์นะครับ คู่กับ ตัวแบตลิเธียมตัวนี้ นะครับ ลิเธียมตัวนี้นะครับ 55 แอมป์นะครับ วันนั้นที่ผมลงคลิปไปนะครับ พูดผิดไปนะครับ <laughs> นะครับ ตอนนั้นผมบอกว่า 50 แอมป์นะครับ ลืมดูนะครับว่าตัวนี้ มันไซส์ 55 แอมป์นะครับ ก็เพิ่มมาอีกประมาณ 5 แอมป์ นะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ มาดูกล่องนี้ครับ กล่องนี้ครับประกอบแบบสำเร็จรูปเลยนะครับ ส่งให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้มี MPPT Charger นะครับ ขนาด 60 แอมป์ นะครับ ตัวนี้ได้ทั้ง 4 ระบบเลยนะครับ ทั้ง 12 โวลต์ 24 โวลต์ 36 โวลต์ แล้วก็ 48 โวลต์ นะครับ ชุดนี้ครับใช้ได้ทั้งบ้านนะครับ ก็ในบ้านที่ไม่มีแอร์นะครับ ก็ สามารถใช้ได้นะครับ จริงๆ สามารถโหลดแอร์ได้นะครับ ตัวนี้โหลดแอร์ได้เลยนะครับ แต่ว่าเราจะต้องเพิ่มขนาดแบตนิดนึงนะครับ แอร์ขนาด 9,000 BTU นะครับ แอร์อินเวอร์เตอร์นะครับ โหลดได้ นะครับ ตัวนี้นะครับมีระบบก็คือมีเบรกเกอร์ DC นะครับ 2 ตัวก็คือฝั่งของทางแผง นะครับ PV input นะครับ PV input จะอยู่ด้านล่างนะครับ ผมจะเอาไว้ข้างล่างเลย นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ เอาไปถึงปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็เอาเจ้าตัวแผงนะครับที่เข้าหัว MC4 แล้วมาเสียบได้เลย นะครับ อันนี้เป็นเบรกเกอร์แผงนะครับ พอเปิดปุ๊บเนี่ย นะครับ แผงก็จะเข้ามาที่ตัวนี้เลยนะครับ แผงนะครับไปที่ DC Surge นะครับ DC Surge นะครับ จริงๆก็มัน โวลต์ไม่ได้สูงมากนะครับ ไม่ได้เป็นระบบ High Volt นะครับ ก็ ใช้ใส่ป้องกันไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ AC นะครับ ฝั่งไฟ AC ที่ออกจากอินเวอร์เตอร์เนี่ยนะครับ เพื่อที่จะออกไปใช้นะครับ ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์แบตนะครับ ระบบในการต่อนะครับ ผมต่อเบรกเกอร์อย่างนี้แยกมาไว้เลยนะครับ อันนี้สำหรับตัวอินเวอร์เตอร์เลย นะครับ การทำงานของมันนะครับก็คือผมจะให้แผงเนี่ยมาเข้า charger นะครับแล้วก็ charger ไปที่เบรกเกอร์นะครับเส้นนี้นะครับจะลงไปหาตัวแบตเตอรี่นะครับเอ้ยไม่ใช่สิตัวนี้มาจาก charger นะครับขึ้นมาแล้วก็มาเบรกเกอร์ตัวนี้ นะครับผ่านเบรกเกอร์ปุ๊บนะครับพอเปิดเบรกเกอร์เนี่ย on เบรกเกอร์นะครับเดี๋ยวผม on เลย on เบรกเกอร์นะครับตัว charger ก็จะติดนะครับแล้วไฟนะครับที่จะเอาไปใช้กับอินเวอร์เตอร์เนี่ยนะครับผมจะมาจ้ำเอาตรงนี้เลย นะครับก็คือหลังเบรกเกอร์ที่ออกมาจาก ตัว charger นะครับก็คือให้มันดึงไฟจากตรงนี้เลยนะครับเผื่อว่าเวลาเราใช้เวลากลางวันเนี่ยนะครับ มันจะได้ดึงเอากระแสจากตรงนี้เลยนะครับไม่ต้องไปลงแบตนะครับส่วนที่เกินนะครับมันก็ค่อย ลงไปแบตนะครับมาหาแบตตัวนี้นะครับค่อยชาร์จแบต นะครับก็เรียกว่าได้ เป็นระบบไฮบริดก็ได้ นะครับเป็นระบบไฮบริดก็ได้นะครับอันนี้เป็นเบรกเกอร์นะครับเพื่อที่จะตัดระบบการทำงานของเจ้าตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลอง on ดูตัวนี้ผมยังไม่ได้ต่อไอ้สวิตช์ออกไปนะครับผมเอาสวิตช์ตัวทดลองผมเนี่ยมาใช้ดูก่อนนะครับผมจะเดินสายมาตรงนี้นะครับมาหาข้างหน้าตู้นะครับแล้วก็ตัวนี้ผมจะติดกล่อง นะครับอันนี้เป็น AC meter นะครับเดี๋ยวผมจะลอง on ขึ้นนะครับพอกด on ปุ๊บเนี่ยนะครับมันจะมีไฟสีแดงๆขึ้นที่บอร์ดอินเวอร์เตอร์ นะครับเป็นบอร์ดอินเวอร์เตอร์นะครับแล้วก็เวลาเปิดนะครับผมก็จะเอาเจ้าตัวสวิตช์มาไว้ข้างหน้าตรงนี้นะครับ โอเคผมจะ on อินเวอร์เตอร์ครับ โอเคไฟแดงจะหายไปนะครับแล้วก็ไฟเขียวจะติดแทนนะครับตัวนี้ผมตั้งต่ำตัดไปที่ 21 นะครับ22เกือบ22 โวลต์นะครับตัวระบบต่ำตัดนะครับพอดีลูกค้าคนนี้เนี่ยจะเอาไปใช้กับแบตลิเธียมนะครับก็เลย ตั้งตัดไปที่ประมาณนี้เลยนะครับตัว charger ตัวนี้ผมตั้งไว้เรียบร้อยนะครับ charger ตัวนี้ผมตั้งไว้เรียบร้อยนะครับตัวนี้ PV ผมไม่ได้ป้อนเข้ามานะครับมีแค่ตัวแบตเฉยๆนะครับโอเคตอนนี้ไฟ AC มาแล้วนะครับมันมีไฟเดี๋ยวลองปิดไฟเห็นชัดโอเคอย่างนี้ก็ชัดเหมือนกัน นะครับมาที่223โวลต์นะครับ223โวลต์ นะครับอย่างนี้ก็ชัดนะครับ ตัวนี้ผมเคลียร์หมดแล้วนะครับยังไม่มีโหลดนะครับผมเคลียร์ไว้หมดแล้ว นะครับเดี๋ยวเราจะมาลอง test โหลดกันดูนะครับตอนนี้กินกระแส standby นะครับผมต่อระบบเข้าไปแล้วก็ต่อไอ้เจ้าตัว blower นะครับตัวเป่าลมตัวนี้แล้วก็ตัวสว่านนะครับสว่านจะกินไฟอยู่ที่710 วัตต์นะครับ710 วัตต์ไอตัว blower ตัวนี้เนี่ยกินที่750 วัตต์นะครับก็รวมๆประมาณ 1,400 นะครับเดี๋ยวผมจะลองโหลดดู นะครับ ตอนนี้นะครับกินกระแส standby รวมๆไปเลยเนี่ยอยู่ที่ 1.2 กว่าๆนะครับคือผม test ตอนยังไม่ลงกล่องเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 0.8 นะครับไม่แน่ใจว่าผมคีบถูกทางหรือเปล่านะนี่ผมคีบฝั่งนี้ นะครับกินกระแส standby อยู่ที่ 0.7 นะครับ 0.7 แอมป์นะครับโดยผ่านเจ้าตัว choke ตัวนี้นะครับใส่ inductor เข้าไปนะครับไทยๆเราเรียกว่า choke นะครับใส่ inductor เข้าไป นะครับอันนี้ไฟบวกเข้านะครับโอเคเดี๋ยวเราลองมาลอง test กันดูนะครับ ผมจะลองกดสว่านก่อนนะครับ ต้องขออภัยนะครับเดี๋ยวเสียงมันจะดังหน่อยนึงนะครับ กินไป2แอมป์นะครับ2แอมป์กว่าๆนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ครับ ดูที่มิเตอร์นะครับ กินไป4แอมป์นะครับกินไปที่4แอมป์เดี๋ยวผมจะเปิดตัว blower ไว้นะครับแล้วก็มาลองกับสว่านเลยนะครับ blower ผมมันจะปลายมันจะ สะบัดนิดนึง นะครับ จะเหยียบไว้ก่อน นะครับกินอยู่500กว่าวัตต์นะครับ ครับก็เสียงดังนิดนึงนะครับตรงนี้นะครับไม่มีความร้อนนะครับก็เพิ่งเปิดนะครับอันนี้ก็โหลดไปเมื่อกี้นะครับ อยู่ประมาณ800 700-800 กว่าวัตต์นะครับ ที่ แคมมิเตอร์ตัวนี้นะครับขึ้นไปประมาณเกือบ40แอมป์นะครับที่มันดึงกระแสไป40กว่าแอมป์เลย นะครับ อันนี้คือตัว ระบบทำงานนะครับก็ โหลดได้สบายนะครับตัวนี้โหลดได้สบายนะครับเพราะว่าช่วงที่สว่านกับมอเตอร์ตัว blower เนี่ยมันกระชากเนี่ยนะครับก็กระชากขึ้นค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยว ถ้าลูกค้ายังไม่มาเอาเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมก็จะลองโหลดแอร์ให้ดูนะครับกับระบบชุดนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ลูกค้าไปติดตั้งนะครับก็เดี๋ยวจะตามไปถ่ายรีวิวมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับก็ ท่านรับชมตรงนี้เนี่ยก็สนใจสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทร 0872500566 นะครับ โทรเข้ามาถามกันได้นะครับมาปรึกษาได้นะครับไม่คิดตังค์นะครับปรึกษาฟรีนะครับส่วนใครจะสั่งก็สั่งเข้ามาได้เลยนะครับชุดนี้นะครับชุดตัวตู้เนี่ยนะครับเฉพาะตู้เนี่ยนะครับขายอยู่ 15,900 บาท นะครับ 15,900 บาทนะครับก็จะได้ทั้งหมดนี้เลยนะครับผมก็จะประกอบทั้งเซตแบบนี้เลย นะครับไม่รวมแบตนะครับไม่รวมแบตแบตก้อนนี้จะอยู่ที่ 9,500 นะครับ55 แอมป์นะครับก็รวมๆดูนะครับราคา 20,000 กว่าๆนะครับเราก็ไปใส่กับแผงเอานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปอื่นๆนะครับสวัสดีครับ